สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องกะทินะคะ ที่ช่อง YouTube กะทิฟอร์ดปทุมธานีค่ะ วันนี้ค่ะน้องมีรถ Ford Everest นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Titanium Plus ขับ สี่ โฟร์ Wheel นะคะ ราคาค่าตัวของสีดำคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ วันนี้มาดูค่ะว่าน้องกะทิเนี่ยแต่งชุดหน้าเป็นชุดกันชนหน้า Victor นะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะกันชนด้านล่างของเขาเนี่ยค่ะก็จะเป็นชุดกันชนหน้า Victor นะคะ ที่มีการถอดของเก่าออกนะคะ แล้วก็ใส่ของตัวใหม่เข้าไปนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวท็อปนะคะ จะมีตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะคะ รวมถึงตัวกล้องด้านหน้า สามร้อยหกสิบ องศาที่ติดอยู่ในโลโก้ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนกระจังหน้าแต่อย่างใดนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวเรดาร์นะคะ แล้วก็ไฟด้านหน้าของเขาตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นไฟด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี แบบ Matrix แอล อี ดี นะคะเป็นเกรดตัวท็อปเลยที่มีเฉพาะในรุ่นของตัว Titanium โฟร์ Wheel เท่านั้นนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะด้านมุมเนี่ยก็มีมาให้นะคะ กับตัวนี้ จะมีสัญลักษณ์ตา Victor ที่อยู่ทางด้านหน้าให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีซุ้มล้อนะคะ ที่เป็นชุดเดียวกับชุดกันชนด้านหน้า Victor นะคะ ตัวนี้เป็นการทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ ใหญ่ประมาณ สาม นิ้วนะคะ ตัวนี้ไม่ได้มีการเจาะตัวรถนะคะทำให้ดูแล้วรับกับตัวล้อของเรานะคะ จะมีมิติโป่งขึ้นมานิดนึงนะคะ ตัวนี้ ล้อเดิมๆของทางโรงงานเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะคะ รวมถึงตัวด้านหลังนะคะ น้องกะทิก็ได้มีการติดตั้งตัวฟิล์มนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นฟิล์มแบบเซรามิกสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ความเข้มได้นะคะ ว่าลูกค้าอยากเอาความเข้มที่ สี่สิบ หกสิบ หรือว่า แปดสิบ นะคะ สำหรับด้านในนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีไฟ Ambient Light นะคะ ซึ่งอยู่ในตัว Top โฟร์ Wheel เท่านั้นนะคะ รวมถึงหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ สามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ แอร์แบบแยกซ้ายขวาแบบอิสระนะคะ มี Wireless Charge ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เกียร์ตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์แบบไฟฟ้านะคะ ในตัว Everest โฟร์ Wheel เท่านั้นนะคะ รวมถึงลูกบิดนะคะ ที่สามารถปรับเป็น โฟร์ High นะคะ แล้วก็ โฟร์ Low นะคะ ที่ตรงนี้นะคะ ตำแหน่งตรงนี้ เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะ พวงมาลัยของเราค่ะ เป็นพวงมาลัยแบบผ่อนแรงแบบไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอตัวนี้นะคะ ก็มีขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ ก็มองเห็นได้เด่นชัดนะคะ สามารถเลือก custom ได้นะคะ ว่าจะให้โชว์ option ตัวไหนบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control มีให้หมดนะคะ เป็นปุ่มเป็นปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ เบาะของเขาเนี่ยก็จะเป็นเบาะแบบเบาะหนังแบบไฟฟ้านะคะ ทั้งด้านคนขับแล้วก็ผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้ไฟ Ambient Light นะคะ ก็จะอยู่ที่ตรงประตูเปิดตรงนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็เป็นที่เปิดแบบใหม่นะคะ ดูแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับทางด้านท้ายนะคะ น้องกะทิได้มีการอัปเกรดตัวไฟคาดด้านท้ายนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ได้มีการติดไฟคาดที่เป็นตัวไฟเอเวอเรสต์ตัวนี้นะคะ เวลาเบรกเนี่ยก็จะมีไฟติดที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยอัปเกรดให้นะคะ ติดตั้งให้นะคะ รวมถึงชุดกันชนที่เป็น Victor นะคะ ตัวนี้จะเป็นท่อคู่แบบท่อหลอกนะคะ รวมถึงตัวนี้เนี่ยมีการทำแคร้งให้เป็นสีเงินโครเมียมให้กับ รถของคุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัดกับตัวสีรถสีดำดูแล้วสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือคุณลูกค้าจะสั่งเป็นสีดำเนี่ยน้องกะทิก็สามารถจัดให้ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ สัญลักษณ์ไทเทเนียมนะคะ รวมถึง สี่คูณสี่ ตัวนี้นะคะ ก็บ่งบอกว่ารถเป็นตัวท็อป โฟร์ wheel นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่เข้ามาชมคลิปของน้องกะทิแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ รบกวนกดติดตามช่อง YouTube ของน้องกะทิด้วยนะคะ น้องกะทิก็จะมีรถ Ford Ranger แล้วก็ Ford Everest แต่งสวยๆแบบนี้ให้ชมในช่องเรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะสำหรับคนลูกค้าที่ไม่สะดวกมาโชว์รูมนะคะ เรามีการจองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีแคมเปญรองรับให้กับคุณลูกค้าทุกอาชีพค่ะ อาชีพทุกอาชีพสามารถซื้อได้ มีแคมเปญส่วนลดนะคะ ดอกเบี้ยต่ำนะคะ หรือว่าเป็นชุดแต่งออฟโรดสวยๆแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ น้องกะทิก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปส่งมอบรถคันนี้ให้กับคุณลูกค้าก่อนนะคะ ลูกค้ากำลังมาแล้วนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ